เฮ้ย นี่ เธอมาลื้อกระเป๋าพี่ทำไมเนี่ย
หนูมาหาปากกาเฉย
แล้วทำไมไม่ขอก่อน มาลื้อกระเป๋าคนอื่นแบบนี้เนี่ย มันเสียมารยาท
ๆฟางก็แค่อยากแนะนำมาค่ะฟางรู้สึกว่าสิ่งที่พี่เดียทำอ่ะมันดูล้าสมัยอ่ะ
คุณเดีย ผมเห็นอีเมลที่คุณม้าเหล็กส่งมาแล้ว เขาบอกให้คุณเข้าไปเสนองานใหม่
นั่นไงหนูบอกแล้วไงว่างานของพี่เดียมันเชยจะตายอ่ะ
กัน ขนมฉันหายไปไหนอ่ะ ที่ซื้อมาจะกินมื้อเที่ยง
น้องฟาง นี่พี่เดียนะเป็นพี่อีกคนหนึ่งในแผนกเราอะ
อืมสวัสดีพี่
ใครอ่ะ เด็กใหม่เหรอ
อืมใช่ น้องก็ชื่อน้องฟางมาทำงานแผนกเรานี่แหละเออนี่หัวหน้าฝากมาบอกนะว่าให้เราสองคนเนี่ยช่วยสอนงานน้องเขาด้วย
งั้นอย่างแรกเลยนะคะ ที่พี่จะบอก คือขนมที่น้องกินอยู่เนี่ย มันของพี่นะคะ
อ้าวเหรอพี่ คือ หนูนึกว่ามันเป็นของกองกลางบริษัทอะ
จ้ะ ไม่เป็นไร พี่ว่าเราคงไม่รู้ แต่พวกของสวัสดิการเนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่ในครัวนะ
น้องเขาก็ดูน่ารักดีนะ และอีกอย่าง ในแผนกเราก็ไม่ได้มีสาวๆน่ารักน่ารักสวยๆอย่างนี้มานานแล้วด้วย
แกอย่าไปทำท่าหัวงูใส่น้องล่ะ
กินไหมพี่
ตามสบายอ่ะ
อืม
เดีย คุณลองเข้าไปคุยกับเขาใหม่นะ บอกว่าเรายินดีจะแก้งานให้ใหม่ แล้วก็รอบหน้าเนี่ยจะให้ส่วนลดเขา
เดี๋ยวคุยแล้วค่ะ แต่เขาอยากได้รอบนี้เลยค่ะหัวหน้า
รอบนี้เหรอ เดีย บริษัทเราเลิกงาน5:30ไม่ใช่เหรอ นี่มันยังไม่5 โมงเลยนะ
กัน ฟังไปไหนอะ
น้องเขาบอกว่าทางกลับบ้านน้องเขารถมันติดอ่ะก็เลยกลับไปก่อน
เฮ้ย มาทำงานวันแรกก็เอาเลยเหรอ แล้วนี่แกทำไมไม่บอกน้องเขาล่ะไม่ให้กลับบ้านตรงเวลาเลิกงานอะ
เอ้า ก็น้องเขาไม่ได้ขอฉันนะน้องเขาแค่บอกเล่าแล้วน้องเขาก็ไปเลย
โห เฮ้ย เนี่ย งานง่ายๆให้ทำก็ทำไม่เสร็จ
เอานะแกก็ให้โอกาสน้องเขาหน่อยน้องก็ยังมือใหม่ แล้วมันก็ไม่มีใครที่จะเก่งมาตั้งแต่แรกหรอกนะ
ข้อมูลที่ผมให้สรุปขอดูหน่อย
สมัยนี้ยังมีคนปริ้นกระดาษเสนองานอยู่อีกเหรอคะ ก็ตอนนี้เราสามารถนำเสนองานผ่าน Presentation ออนไลน์ได้แล้ว ดูข้อมูลก็ง่ายขึ้น แถมไม่ต้องปริ้นกระดาษให้เปลืองหมึกเปลืองกระดาษด้วยค่ะ อาจจะเสี่ยงงบปลายปี แต่ว่าฟังว่าส่วนนี้บริษัทน่าจะมีงบให้นะคะ
ฟางจะสรุปงานก่อนไหมหรือยังไง
ไม่คือฟังก็แค่อยากแนะนำอะค่ะ ฟังรู้สึกว่าสิ่งที่พี่เดียทำอะมันดูล้าสมัยอะ ก็เข้าใจนะว่าเราคนละเจนกันน่ะ แต่ว่าฟังว่าพี่เดียควรจะศึกษาเรื่องเทคโนโลยีเอาไว้บ้างนะ คือมันทำให้เราเสนองานง่ายขึ้นน่ะ ถ้าพี่เดียสงสัยตรงไหนแล้วไม่เข้าใจเนี่ยถามฟังได้เลย
เออใช่ใช่นี่ผมก็ให้น้องฟางช่วยสอนเหมือนกันนะครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรื่องนี้เราไว้คุยกันหลังจากที่ผมดูสรุปงานของทุกคนเสร็จนะ งั้นเราเริ่มจากฟางก่อนเลย
โอเค นี่เลยค่ะ อันนี้หัวหน้าสามารถเลื่อนดูได้เลย คือฟังทำรายละเอียดลงไปให้หมดแล้ว อย่างหน้านี้คือก็จะมีภาพประกอบด้วย แล้วก็แปะลิงก์ เอาไว้ให้ดูคลิปได้ด้วย ใช่ค่ะ พี่การ มีปากกาให้ยืมปะขอยืมหน่อยดิ
ปากกาเหรอ อืม พี่ไม่มี
เฮ้ย นี่ เธอมาลื้อกระเป๋าพี่ทำไมเนี่ย
เออน้องเขาก็ แค่อยากหาปากกา
ฉันถามน้อง แกนี่แก้ตัวแทนน้องตลอดเลยนะ
ก็อย่างที่พี่การบอกก็แหละหนูมาหาปากกาเฉย
แล้วทำไมไม่ขอก่อน มาลื้อกระเป๋าคนอื่นแบบนี้เนี่ย มันเสียมารยาท
เอ้ยเดีย แกก็พูดกับน้องเขาดีๆหน่อยไม่เห็นจะต้องว่าน้องเขาขนาดนั้นเลย
แกนี่เข้าข้างน้องจังเลยนะ นี่ ฉันรู้นะว่าแกชอบน้อง แต่จะปกป้องอะไรอ่ะก็ดูดีๆหน่อย
ๆนี่ พี่กันชอบฟางเหรอ อย่าเลยพี่เป็นแค่เพื่อนร่วมงานแบบนี้ดีแล้ว ถ้าฟางมีแฟนแบบ ผู้ชายหน้าแหลมแบบพี่อ่ะ ฟางขอบายนะ ฟางไม่ชอบผู้ชายแบบพี่อ่ะพี่อย่าหวังสูงเลย
คุณเดีย ผมเห็นอีเมลที่คุณม้าเหล็กส่งมาแล้วเขาบอกให้คุณเข้าไปเสนองานใหม่
นี่ งานคุณมาเหล็กนี่เสนอไป2 รอบแล้วยังไม่ผ่านอีกเหรอคะ นั่นไงหนูบอกแล้วไงว่างานของพี่เดียมันเชยจะตายอ่ะ ลูกค้าเขาไม่ซื้อหรอกบอกให้เปลี่ยนก็ไม่ยอมเปลี่ยน
อืมนั่นน่ะสิ งั้นผมเปลี่ยนใจละ ผมจะให้ฟางเข้าไปเสนองานนี้แทน เพราะว่างานนี้เนี่ยมีผลต่อการพิจารณาการทดลองงานของฟาง ผมว่าฟางเก่งนะ ลองทำให้พวกรุ่นพี่เขาดูหน่อย
ไอ้ลูกปืนเข็มเนี่ยมันจะอยู่ชุดเดียวกับเฟืองเกียร์มอเตอร์ใช่ไหม อ๋อคุณเดียเนี่ยแก้มาแล้ว แล้วชุดเฟืองเกียร์นี่ล่ะ บริษัทส่งใครมาคุยกับผมเนี่ยทำไมถึงพูดไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่สิ นี่ไม่พูดเลย แล้วเขาไม่ได้อบรมเหรอ ว่าการนั่งไขว่ห้างแบบนี้และการเคี้ยวหมากฝรั่งแบบนี้ต่อหน้าลูกค้ามันเสียมารยาท
ขอโทษอะลืมคายออกอะ
พูดจาไม่มีหางเสียง คุณจะมาคุยงาน หรือคุณจะมาไล่ลูกค้า ฮะ
ขอโทษด้วยค่ะคุณมาเล็ก เดี๋ยวเดียคุยกับคุณมาเล็กต่อเองค่ะ ฟางไปนั่งรอพี่ที่โต๊ะด้านหลังก่อนไป เดี๋ยว ขอโทษลูกค้าหรือยัง
ขอโทษ ขอโทษค่ะ
ขอโทษคุณมาเล็กด้วยนะคะ ทางเราอบรมน้องมาไม่ดีพอเองค่ะ
ช่างมัน
คือ ตรงนี้นะคะคือตามที่คุณมาเล็กแจ้งมาค่ะเดียเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรบกวนคุณมาเล็กตรวจอีกทีนะคะ
แล้วที่หลังอยากส่งคนแบบนี้มาคุยกับ
ค่ะ ทางเราจะอบรมให้ดีค่ะ
งั้นนะเซ็นสัญญาเลยแล้วกัน
ได้เลยค่ะ
ถ้าไม่ให้เดียก็ตามไปประกบเนี่ยผมว่าบริษัทเราเสียลูกค้ารายนี้แน่
ฟังขอโทษค่ะ และฟังก็ขอยอมรับถ้าจะไม่ผ่านโปร
ถ้าพูดในเรื่องการทำงานนะฟาง คุณทำงานได้ดี แต่สิ่งที่คุณต้องปรับปรุงก็คือว่า ปัญหาเรื่องพฤติกรรมของคุณ ผมเข้าใจนะว่าคนเราได้รับการอบรมสั่งสอนมาแตกต่างกันและก็ไม่เท่ากัน พวกเราทุกคนให้โอกาสเธอนะฟาง พวกพี่ๆก็คอยปกป้องเธอตลอด เพราะคิดว่าเธอยังเด็ก
งานฉันเสร็จแล้วฉันกลับก่อนนะ เจอกัน
ค่ะ
เดีย นี่ตกลงให้เด็กใหม่เนี่ยหนีกลับบ้านไปก่อนเหรอ ใครเป็นคนให้กลับเนี่ย
เออคือ อ๋อน้องเขายังไม่คุ้นชินเส้นทางนะคะ แล้วเดียก็เห็นว่าวันแรกยังไม่มีงานอะไรมาก ก็เลยให้น้องกลับบ้านไปก่อน แต่บอกไว้แล้วนะคะว่า วันต่อไปเนี่ยให้กลับบ้านตรงเวลาเลิกงานค่ะ
โอเค โอเค งั้นก็ แยกย้ายไปทำงานครับ เดี๋ยวนะครับคุณเดีย ฟางเขาทำงานที่นี่มาเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย มีปัญหาอะไรบ้างไหม
ถ้าเรื่องงานน้องเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ทำงานออกมาได้น่าสนใจดีค่ะ
แล้วเรื่องอื่นล่ะครับ อ๋อผมหมายถึงว่าเขาเข้ากับทุกคนได้ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ แต่อาจจะมีเรื่องความต่างระหว่างรุ่นนะคะที่ต้องปรับจูนกันนิดหน่อย อะไรที่ไม่ดีเดียก็คอยชี้แนะเขา ตอนนี้เขาก็อยู่ในช่วงปรับตัวค่ะ
โอเค งั้นถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยคุณเดียรีบรายงานผมเลยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ เดียเขาคอยปกป้องเธอตลอดฟาง แต่ที่พี่เห็นคือเธอไม่มีสัมมาคารวะไม่เคารพพี่ๆเขาเลยอ่ะ ที่นี่เราไม่มีระบบอาวุโสก็จริง ไม่จำเป็นต้องยกมือไหว้ทุกครั้งที่เจอ แต่ก็ควรให้เกียรติกันบ้าง
ค่ะ ฟังทราบแล้วค่ะ ที่ผ่านมาฟังไม่รู้ตัวจริงๆค่ะว่าทำตัวไม่เหมาะสม
เข้าใจ มันก็ต้องเข้าสังคมมาเรียนรู้กันก่อน จะได้ปฏิบัติตัวถูก
พี่จะบอกอะไรให้นะฟาง โลกข้างนอกมันโหดร้าย พี่ยังกลัวเลยว่าถ้าเกิดปล่อยเธอไปด้วยพฤติกรรมแบบนี้ แล้วเธอไปอยู่ข้างนอกเนี่ย มันจะยิ่งแย่ เพราะที่อื่นเนี่ยก็คงไม่ใจดีแบบนี้แน่
ที่นี่ เราพยายามเข้ากับคนทุกรุ่นนะ เพราะว่าถ้าเป็นที่อื่น เธออาจจะโดนเชิญให้ออกแต่เดือนแรกแล้วก็ได้
เพราะฉะนั้นนะฟาง พี่จะให้เราต่อโปร เพื่อขัดเกลาพฤติกรรม แต่ก็ต้องยอมรับในเรื่องของการทำงานเนี่ย เธอทำได้ตรงตามเป้าหมายของบริษัท ที่เหลือก็แค่แก้ไขเรื่องมารยาทเท่านั้น
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณหัวหน้า แล้วก็ พี่เดียกับพี่กันด้วยนะคะ แล้วก็ขอโทษนะคะ ที่ฟางเคยทำตัวไม่ดีใส่ทุกคน
ถ้าพร้อมจะปรับปรุงตัว พี่ก็ไม่โกรธหรอก ต่อจากนี้ก็ทำให้ได้ละกัน
ได้โอกาสแล้วก็รักษาไว้ดีๆล่ะ หัวหน้าดีๆกับรุ่นพี่ที่น่ารักแบบนี้หายากนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ต่อไปถ้าฟางทำอะไรไม่ดีเนี่ย บอกฟางได้เลยนะคะ
เข้ามา ฟาง ผลการประเมินออกมาแล้วนะ ฝ่ายบุคคลประเมินเธอออกมาแล้ว ผ่าน
ดีใจด้วย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสหนู
พวกเราเห็นเธอมีนิสัยที่ดีขึ้น พูดจาอ่อนโยน สำรวม สุภาพ ให้เกียรติแล้วก็เคารพทุกคนด้วย
พี่ดีใจนะที่เธอเปลี่ยนแปลงตัวเองได้
ที่นี่เป็นที่ทำงานแรกของฟาง พี่ๆทุกคนสอนให้ฟางได้รู้อะไรเยอะเลยค่ะ
งั้นต่อไปก็รักษามาตรฐานตรงนี้ให้ดีนะ เพราะต่อไปเธอก็คือรุ่นพี่ จะได้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่รุ่นต่อๆไป
รับทราบค่ะ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน การอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสิ่งที่ดี อย่าอวดดี อวดเก่ง จนไม่คิดเคารพใคร เพราะคนนิสัยเสียไร้มารยาท ต่อให้ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครต้องการ
แล้วเขาไม่ได้อบรมเหรอไอ้การนั่งไขว่ห้างแบบนี้ต่อหน้าลูกค้าและไอ้การเคี้ยว อะไรวะ เออ
ที่เหลือก็แก้ไขเรื่องมารยาทนิดๆหน่อยๆไม่นิดหน่อยแหละเยอะเลย